สวัสดีครับ พบกับ Country Boy Review นะครับและรีวิวตามสั่ง EP นี้ขอเอาใจสายมอไซค์กันหน่อยนะครับ เป็นหมวกกันน็อค Real นะครับ รุ่น Storm SP2 สีใหม่ด้วย ก่อนหนึ่งก็ต้องขออภัยกันก่อนนะครับ เนื่องจากเป็นของชิ้นใหญ่ไม่สามารถถ่ายในห้องได้ก็เลยต้องมาถ่ายกันหน้าบ้าน ซึ่งหน้าบ้านก็จะมีรถผ่านไปผ่านมา อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้าง อันนี้ต้องกราบขออภัยกันจริง ๆ เลยนะครับ พูดถึงสเปคกันก่อนเลยนะครับ ว่าตัวนี้เป็นหมวกของ Real Real นี่เป็นแบรนด์ไทย ซึ่งผมเคยใช้งานมาถ้าจริงๆ นี่คือลูกที่ 3 แล้ว ตอนนี้ก็เป็นตัวใหม่เป็นรุ่น Storm ด้านข้างเขาจะเขียน Storm SP2 นี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นสีใหม่ เพราะว่าตอนแรกที่ผมจะซื้อเนี่ยมันจะเป็นอีกสีหนึ่งก็คือสีน้ำเงินขาวแดง แต่ตอนนี้มันมีสีฟ้ามาด้วย ก็สวยอีกแบบ เพราะว่าสีเดิมผมหาไม่ได้แล้วนะครับ คือของหมดมาเจอสีนี้เอ้ยมันก็สวยดีก็เลยเอาเป็นรุ่นนี้มานะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับผมซื้อมาใช้งานเอง ลองใช้งานไปดูแล้วประมาณ 1 เดือนครึ่งก็ประสบการณ์การใช้งานเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงฟังก์ชันของเขากันก่อนนะครับ ตัวนี้ที่บอกนะครับเป็นรุ่นยกคางสามารถยกคางได้ มีสลักด้านล่าง เปิดกดปุ๊บแล้วก็ยกคางขึ้นมา ทำให้เวลาเราขี่ไปจอดตามไฟแดง หรือปั๊มน้ำมันอะไรพวกนี้มันเปิดขึ้นมาทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัดเท่าไหร่ ภายในมีแว่นให้ด้วยนะครับ แว่นสี dark smoke ไว้ใช้เวลาแดดออกจัดๆหรือใครที่ขี่กลางวันอะไรพวกนี้นะครับ มีสวิตช์สไลด์อยู่ด้านข้างนี่ขึ้นลง ครับก็สะดวกดี ซึ่งเป็นแว่นซ่อนภายในที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ก็คือช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยเราไม่ใช้เราก็เอาขึ้น พอช่วงแดดร้อนๆหรือแดดจัดๆก็เอาลงมา มีช่องอากาศเข้า 3 จุด ช่องอากาศออก 3 จุดเหมือนกัน อากาศเข้าอยู่ตรงนี้ที่ 1 จุดที่1นะครับนี่เปิดปิดได้ จุดที่ 2 จุดที่ 3 ที่ด้านบนนะครับ เปิดปิดได้เหมือนกันสไลด์ขึ้นสไลด์ลงตรงนี้นะครับแล้วก็จุดอากาศออกก็จะมี 3 จุดเหมือนกันคือด้านหลังตรงนี้คล้ายๆที่เป็นหางเหมือนหางเป็ดอะไรอย่างเงี้ยโผล่มานี่อากาศออกนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนี่ ทั้งซ้ายและขวานะครับเป็น 3 จุดเข้า 3 ออก 3 นะฮะตัวหมวกมีที่ปิดคางกันลมย้อนเข้าไปได้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นฟองน้ำนิ่มๆนะครับฟองน้ำเขานิ่มมากเลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า นี่นะครับด้านในนี่ค่อนข้างนิ่มเลย เป็นฟองน้ำซึ่งฟองน้ำนี้ 3 ชิ้นสามารถถอดออกมาได้ ตรงนี้เป็นสายล็อกแบบ step lock นะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานสะดวกเวลาใส่เราก็ใส่ลงไปปุ๊บปรับระดับความแน่นได้โดยค่อยๆดันเข้าไปอย่างเงี้ยถ้ายังไม่แน่นพอก็ดันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าดันไปสุดแล้วยังไม่แน่นก็ค่อยปรับสายเอานะครับ แล้วเวลาดึงออกก็ดึงปุ๊บแล้วก็ สายคลิปล็อกตัวนี้ก็จะหลุดออกมาง่ายๆเลย อันนี้สะดวกมาก ข้างนอกก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูดีไซน์ก่อนนะครับ ทรงก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็คือลมลาดขึ้นปุ๊บแล้วก็ไหลไปด้านหลังแล้วก็จะมีหางนิดนึง ส่วนข้างล่างจะมีเส้นสายประมาณนี้เลยนะครับ มีโลโก้ Storm อย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น K Design K1 Design อยู่ข้างๆนี่นะครับ สีสันซึ่งเขามีหลายสีมากนะครับ อันนี้ผมบอกไม่ถูกเลยว่าเขาเรียกว่าสีอะไรยังไงบ้างเนาะแต่พอเราเห็นแล้วเราชอบสีนี้เราก็เลยซื้อสีนี้มา คือเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากเข้าไปดูสีเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ลองเข้าไปเลือกดูกันได้อ่ะมาเดี๋ยวขอยืนนิดนึง อย่างที่บอกหมวกเขาถอดได้ 3 ชิ้นนะครับ ข้างในสามารถถอดมาตากแดดถอดมาซักอะไรได้ เราเปิดหน้ากากขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้แกะออกมาปุ๊บ ซ้ายขวา ดึงออกมานี่ผมเคยแกะมาแล้วนะครับมันเลยแกะง่ายเพราะตอนที่ซื้อมาตอนแกะครั้งแรกมันจะยากนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็น จุดแป๊ก2จุดนะครับไว้ใส่ อีกข้างหนึ่งปุ๊บ ก็ค่อยๆดึงออกมานะฮะ มันจะมีตีนตุ๊กแกแปะยึดไว้อยู่นะครับ แล้วก็ด้านใน ตรงนี้ถอดด้านท้ายนะฮะ เป็นแป๊ก1จุด2จุด มาส่วนตรงนี้ระวังนิดนึงถ้ากระชากแรงเนี่ยมันจะเสียหาย ค่อยๆแกะนะครับนี่ ขออภัยนิดนึงพอดีว่าพื้นที่ทำงานผมไม่ค่อยสะดวกเดี๋ยว ค่อยๆโยกออกมานี่เนี่ยค่อยๆโยกออกมาตรงนี้จะเป็นตัวล็อกอยู่ นะครับทั้ง 3-4 จุดเลย เบาๆนะ คือมันของใหม่ไง มันก็เลยยังล็อกแข็งอยู่แต่ถ้าใครที่ใช้ไปสักพักมันก็จะค่อนข้างหลวมขึ้นนิดนึง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตีนตุ๊กแก ด้านข้างนี้เป็นตีนตุ๊กแกค่อยๆดึงออกมาเดี๋ยว นี่หมวกออกมาแล้วนะครับ โอเค เป็น3 ชิ้นเป็นฟองน้ำนิ่มๆนิ่มมากนะอันนี้ใส่สบายมากเลยแล้วก็ถอดซักได้ด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่หมวกเขาดีไซน์ไว้ให้เราติดบลูทูธได้ด้วยนี่เห็นไหมครับ
สาม
บลูทูธในหมวกมีหูฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ตัวแก้มเนี่ยที่หน้าแก้มเราเนี่ยตรงเนี้ย ก็จะมี ฟองน้ำเอาไว้นิดนึงเอาไว้บังพวกบลูทูธอะไรพวกนี้ก็สำหรับใครที่ชอบออกทริปกับเพื่อนๆหรือว่าไปกับแฟน2คนแล้วก็ไว้คุยกันเนาะแต่เอาจริงๆที่ลองใส่มาคือเวลาผมใส่หมวกกันน็อกเนี่ยแล้วแฟนซ้อนท้ายใส่หมวกใบหนึ่งคุยกัน2คนก็ยังพอรู้เรื่องนะครับอาจจะต้องพูดเสียงดังนิดนึงเพราะว่าถ้าเราขี่เร็วมากมันก็จะไม่ค่อยได้ยินเนาะแต่ถ้าแบบจอดอะไรอย่างเงี้ยคุยกันได้ยินอันนี้แข็งแรงดีมากโอเคเดี๋ยวขอประกอบกลับเข้าไปด้านในก่อนนะครับ ครับก็ประกอบกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่ผมเพิ่งนึกออกนะครับตัวนี้พอกดลงมาปุ๊บมันก็จะล็อกแล้วเวลาเราเปิดปุ๊บขึ้นไปด้านบนมันก็จะมีล็อกให้นิดนึงนี่ จริงๆของเขาสามารถซื้อเป็นสีอื่นมาก็ได้อันนี้คือที่เขาแถมมาเป็นสีใสวิธีการเปลี่ยนบอกเลยอันนี้ค่อนข้างชอบมากเพราะว่ามันเปลี่ยนง่ายเวลาเปลี่ยนเรายกหมวกขึ้นนะครับหมวกตรงนี้เขาก็จะมีที่ล็อกเอาไว้ด้วยเห็นไหมครับฝั่งนี้ที่เปิดอยู่ตรงนี้พอดันขึ้นปุ๊บมันจะมีเห็นเป็นตัวล็อกเอาไว้นะครับกันหมวกสะบัดขึ้นนะครับพอกดลงมาปุ๊บมันก็จะล็อก ชึบ ดันหน้ากากให้สูงขึ้นนะครับแล้วก็กดตัวนี้ หลุดแล้ว สองข้างข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาประคองไว้เดี๋ยวร่วง ปุ๊บหลุดแล้ว เรียบร้อยเปลี่ยนง่ายมากอันนี้เปลี่ยนง่ายมากแล้วก็ซื้อสีอื่นสีชาสีอะไรแบบนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับมาใส่โอเคอันนี้เดี๋ยวขอประกอบใส่กันไปก่อนวิธีประกอบก็เหมือนกันนะครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นเรายกสูงขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเดี๋ยวนะ ใส่กลับเข้าไปตรงนี้กด ล็อกอยู่นะครับเช็คให้ดีว่าเข้าแล้วฝั่งนี้เหมือนกัน ใส่ด้านบนไปก่อนกดด้านล่างปุ๊บ เรียบร้อยนะครับปิดเรียบร้อยจบแค่นี้เองส่วนใหญ่เวลาเราขี่ใช้งานไปนานๆเนี่ย windshield ตัวนี้จะเป็นรอยจะเป็นลายอะไรพวกนี้เราก็ซื้อมาเปลี่ยน ก่อนจะไปกันต่อนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาดูถึงตรงนี้แล้วกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก็เต่า Country Boy หน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปออกมา โอเคครับก็มาถึงส่วนที่ผมเอาไปใช้งานประมาณเดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่งมาแล้วนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นข้อมูลประสบการณ์ที่ผมเจอมากับตัวนะครับและอีกอย่างคือผมใช้ขี่กับมอไซค์ที่เป็น PCX 160 เท่านั้นนะครับโดยส่วนใหญ่เราจะขี่ไปกลับประมาณ200กิโลนะครับจากบ้านไปที่ทำงานแล้วก็ขี่จากที่ทำงานกลับขี่อาทิตย์หนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งไม่ได้ขี่เป็นกิจวัตรประจำวันอะไรขนาดนั้นนะครับอารมณ์ประมาณเหมือนกับเพื่อนๆขี่ออกทริปนั่นแหละครับเสาร์อาทิตย์ออกสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ออกทุกวันทีๆเนาะวิธีการใส่เราก็จะใส่ประมาณนี้ยกคางขึ้นก่อนจริงๆผมใส่ผ้าบับด้วยไม่ได้ใส่ไอ้โม่งนะครับไม่ได้มีโม่งใส่ผ้าบับคลุมเอาไว้แล้วก็เราถอดแว่นแล้วก็สวมนะครับเปิดด้านหน้าปุ๊บเดี๋ยวขอถอยมาหน่อยแล้วก็ฉีกแล้วก็สวม ประมาณนี้ เวลาเลือกผมก็จะเลือกไซส์ L ตอนนี้มันกระชับเข้ากับหน้าพอดีนะครับไม่ได้บีบแน่นจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้หลวมเกินไปคือการใส่หมวกเต็มใบพวกนี้เราจะต้องใส่ให้มันกระชับกับใบหน้าพอดีนะครับถ้าหลวมเกินไปเนี่ยมันจะมีการสั่นซึ่งทำให้เราแบบไม่ค่อยมั่นใจในการขับขี่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ใส่ซ้าย ซึ่งอย่างที่บอกครับคนใส่แว่นใส่ได้ ไม่มีปัญหาเลยนี่ใส่อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงลงมา หรือถ้าบางคนใส่แว่นแล้วแบบเฮ้ย ผมขี่กลางแดดเยอะๆทำยังไงนี่กดลงมาปุ๊บก็จะไม่ติดกับแว่นเราเท่าไหร่เลยนะครับอันนี้ที่ผมใช้งานก็ประมาณนี้ขี่กับ PCX นะครับ แล้วก็เปิดหน้ากากอย่างนี้จาก1เดือนที่ผมใช้งานมาเนี่ยมีทุกสภาพอากาศเลยก็คือ ฝนตกไม่มากฝนตกหนักแดดร้อนแดดเย็นๆแล้วก็แดดจัดๆอันนี้ลองมาหมดแล้วนะครับถ้าใครใส่บลูทูธก็จะแปะเอาไว้ด้านซ้ายหรือขวานี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมขี่คนเดียวไม่ได้ใช้บลูทูธอะไรเนาะเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีของมันดีกว่านะครับข้อดีของมันก็คืออย่างที่บอกเนี่ยสะดวก ใช้งานง่ายนะครับก็คือใส่แค่นี้เองคือถ้าเป็นแบบที่ไม่ใช่ยกคางเนี่ยเราจะใส่เนี่ยเราจะต้องดึงหมวกแล้วก็ค่อยๆแทรกหัวเข้าไป แล้วก็เวลาใส่แว่นเราต้องเปิดตรงนี้แล้วก็เสียบแว่นอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากกว่าแล้วก็อึดอัดกว่านะครับแต่ว่าพอเป็นยกคางแบบนี้เราใส่แบบนี้ก่อนแล้วก็ใส่แว่นอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ดึงลงมาปิดถือว่าสะดวกเลยนะครับแล้วก็เวลาขี่เนี่ยรุ่นที่ผมเคยใช้มันไม่มีส่วนที่ปิดคางตรงนี้บางครั้งลมมันตีขึ้นมาแม้กระทั่งขี่ตากฝนเหมือนกันฝนตกหนักๆเนี่ยฝนจะย้อนขึ้นมาเข้าหน้าเข้าอะไรเต็มหมวกเลยนะตัวนี้เขาทำกันมาให้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยก็คือ ตัว windshield ตัวนี้ถอดง่ายอันนี้ถอดง่ายมากๆหมวกใบเก่าๆที่ผมมีปัญหาก็คือเวลาผมใช้ไป ตัวหน้ากากมันเป็นรอยนะครับเราจะเปลี่ยน windshield ที่เปลี่ยนยากมากแล้วก็เวลาขี่อันนี้บอกเลยนะครับช่องลมตรงเนี้ยถ้าเป็นขี่ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือแดดออกถ้าเราขี่ที่ความเร็วระดับหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าในหัวจะเย็นขึ้นนะครับ หัวจะเย็นขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าเย็นแบบเย็นจัดซึ่งแบบเหงื่อไม่ออกเหงื่อออกก็ยังมีนะครับถ้าแดดร้อนๆแบบเนี้ยเหงื่อออกมีแต่ว่าจะรู้สึกเย็นสบายหัวขึ้นนะครับส่วนตรงนี้ผมจะเปิดไว้ตลอดเลยเวลาเราขี่ไปจริงๆเนี่ยถ้าใครไม่ใส่แว่นเนี่ยบริเวณหน้าส่วนนี้เราจะเย็นพอดีเลยนะครับก็คือลมพวกนี้จะเป่าเข้าตรงนี้พอดีเลยแต่ถ้าใครที่ดึงแว่นลงมาปุ๊บตรงนี้ก็จะไม่รู้สึกอะไรนะเพราะลมมันเหมือนกับจะผ่านตรงนี้ขึ้นมาแต่แถวนี้นะครับนี่ช่วงช่องลมตรงนี้นะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบใช้ตัวที่เป็นแว่นนี้เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าอนาคตถ้าขี่กลางวันบ่อยๆแบบนี้อาจจะหาที่เป็น windshield ที่มันดำขึ้นกว่านี้นิดนึงมาใส่นะครับสายรัดอะไรเขาค่อนข้างแข็งแรงนะครับดีไซน์อะไรโอเคเลยและสีสวยด้วยสีใหม่เนี่ยสวยทุกสีนะครับก็ประมาณนี้นะครับใส่สบายนะครับจริงๆหมวกหนักอยู่ที่ประมาณที่เขาเขียนเอาไว้ประมาณ 1.5 กิโลนะครับแต่พอใส่ไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักอะไรมากนะแล้วก็เวลาเราขี่ประมาณสัก100 110 100ผมขี่ไม่ถึง120ประมาณ110เนี่ยถือว่าสุดๆแล้วหัวยังนิ่งปกติไม่สายไม่อะไรพวกนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงข้อสังเกตมันบ้างแล้วกันนะครับที่ผมขี่แล้วเจอมานะครับอย่างที่บอกว่าผมขี่ทั้งแดดออกแดดร้อนมากยันฝนตกหนักมากคือตกหนักแบบหนักแบบหนักจริงๆคือเปียกทั้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่เจอเลยก็คือ น้ำจะซึมเข้าไปในหมวก นิดนึงนิดนึงจริงๆนะนิดนึงจริงๆคือขี่มาประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยหยดนึงมั้งครับคือมันซีลมาได้ค่อนข้างดีแต่ก็ยังมีรั่วเข้าไปหน่อยเอาจริงๆก็ไม่ได้สาระสำคัญอะไรเท่าไหร่เนาะแต่แค่บอกว่ามันมีโอกาสเข้าไปได้บ้างแต่ฝนตกหนักๆสิ่งที่น่ารำคาญสำหรับผมที่สุดเลยก็คือพวกนี้มันเป็นฟองน้ำนะครับตรงนี้จะเปียกหมดเลยที่คอเราเนี่ยอาจจะเปียกเลยแต่จะไม่กระเซ็นเข้าไปด้านในตรงนี้จะเปียกนะครับก็เวลากลับมาถึงที่พักก็ถอดล้างถอดเช็ดอะไรให้ดีนะครับไม่นั้นเดี๋ยวมันจะขึ้นราเนาะสายรัดคางอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันอยู่ต่ำไปพอเวลาเราใส่เดี๋ยวใส่ให้ดูนะฮะถ้าเรารัดแบบพอดีคางมันจะไม่อยู่ที่คางมันจะอยู่ที่กระเดือกนะพอขี่ไปมันกระแทกกระเดือกเนี่ยรู้สึกรำคาญเหมือนกันนะครับรุ่นเก่าๆที่เคยใช้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงนี้ ใต้คางพอดีจะไม่โดนกระเดือกแต่นี่มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับจุดที่2ก็คือเวลานี่ ให้เพื่อนๆดูนะครับเวลาเรา ดึงแว่นลงมาอ่ะเวลาเราขับแดดจัดๆเนี่ยตรงนี้ดำจริงแต่มันจะเห็นสีขาวที่เป็นแสงลอดเข้ามาตรงนี้ทำให้เรารู้สึกแบบกวนสมาธินิดนึงคืออาจจะเป็นเพราะผมใช้งานยังไม่ชินนะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบมันต้องไปเหล่ตรงนี้ไอ้แสงลอดๆตรงนี้มานะครับถ้าเป็นแบบเขาดีไซน์มาเป็นแบบแว่นเต็มอย่างเงี้ยไม่เห็นแสงลอดอย่างเงี้ยจะดีมากอันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนบางคนขี่จนชินแล้วไม่มีปัญหาแต่สำหรับผมผมก็เอาจริงๆยังไม่ชินอ่ะยังรู้สึกมีปัญหามันยังเห็นแสงขาวๆอย่างเงี้ยมีอะไรอีกอ๋อนิดนึงคือเป็นเพราะว่าผมขี่ด้วย PCX หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพอเวลาเราใส่หมวกอย่างเงี้ยเวลาเรามองกระจกข้างอย่างเงี้ยครับเราจะต้องหันหัวนิดนึงเพื่อมอง หันหัวนิดนึงเพื่อมองลูกเก่าที่เคยใช้เนี่ยมันจะไม่ต้องหันหัวไปเยอะมันจะแค่ขับปุ๊บแล้วก็เหลือบนิดนึงก็มองเห็นกระจกซ้ายขวาแล้วอาจจะหันนิดเดียวแต่ตัวนี้คือขี่ปุ๊บเราจะต้องหันไปปุ๊บนิดนึงมันจะทำให้เราเสียจังหวะนิดนึงนะครับถ้าใครขี่บิ๊กไบค์อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นไหมแต่ถ้าเอามาใช้กับ PCX แบบผมแล้วก็ผมสูง 180 ปรับกระจกแล้วก็ยังต้องเหลือบนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคือผมรู้สึกว่า ช่วงนี้ของหมวกเนี่ยของใบนี้ของรุ่นนี้นะครับช่วงเนี้ยช่วงประมาณเนี้ยเหมือนว่ามันจะแคบลงนิดนึงไม่ได้เปรียบเทียบแบบชัดเจนแต่ว่าความรู้สึกเลยคือลูกเก่าที่ใช้รู้สึกว่ามันจะกว้างกว่าแต่พอเป็นตัวนี้รู้สึกตรงนี้มันจะแคบลงนิดนึงใครที่เคยใช้หมวกหลายๆรุ่นก็ลองมาแชร์กันหน่อยนะครับว่ารู้สึกเหมือนกันไหมหรือว่าผมรู้สึกไปคนเดียวหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหมวกใหม่ผมใช้เดือนเดียวยังไม่ชินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่คิดว่าหลังจากนี้ใช้ไปมันน่าจะปรับตัวเข้ากับหมวกใบนี้ได้เยอะขึ้นนะครับ อ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมสายตาสั้นเวลาขี่เราใส่แว่นนะครับยิ่งถ้าเป็นช่วงแบบเย็นๆหรือว่ามีฝนหน่อยๆอะไรพวกเนี้ยเวลาใส่มันจะมีฝ้าเต็มแว่นเลยซึ่งผมใส่แว่นขี่ผมไม่เคยถอดแว่นขี่นะครับก็เลยไม่รู้ว่าฝ้าจะเกาะที่ด้านหน้านี้ไหมคิดว่าน่าจะมีแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ที่แว่นผมเนี่ยจะฝ้าเต็มเลยฝ้าจะขึ้นเฉพาะเวลาตอนเราจอดติดไฟแดงหรืออะไรพวกนี้นะครับพอเวลาเราขี่ไปปุ๊บให้เราเปิดตรงนี้เอาไว้ลมที่เป่าเนี่ยจะเป่าที่แว่นเราพอดีฝ้าจะหายไปเร็วมากคือพอรถเริ่มเคลื่อนไปปุ๊บฝ้าก็เริ่มหายอันนี้ถือว่าเป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ใส่แว่นขี่เหมือนผมนะครับซึ่งผมก็ไม่เคยซื้อสเปรย์ที่ว่าไว้ฉีดกันฝ้ามานะเดี๋ยวอนาคตถ้ามีโอกาสจะเอามาลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันใช้งานได้ดีไหมอะไรยังไงเนาะ โอเคครับก็เป็นยังไงบ้างกับตัวหมวกกันน็อค Real Storm ตัวนี้นะครับสำหรับผม happy การใช้งานมันด้วยราคาที่มันไม่ได้แบบแพงเวอร์แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานที่มันค่อนข้างสะดวก match กับการใช้งานของผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับสำหรับใครที่มีคำถามข้อคิดเห็นข้อเสนออะไรสามารถคอมเมนต์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจจะซื้อตัว Real Storm ตัวนี้ไปใช้ก็สามารถจิ้มที่ลิงก์ใน description ได้เลยผมแปะเอาไว้ให้แล้วเป็นร้านที่ผมซื้อตัวนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Country Boy Review ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปแจ้งเตือนในตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้รีวิวตามสั่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ ลงมา ปุ๊บ เปิดหน้ากากรับลมสักหน่อยนี่โอเคเลย